ความสุขไม่อยู่ที่ไหนไกล แต่มันอยู่ตรงที่ใจของเรายืนอยู่ในปัจจุบัน สวัสดีลูกๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี วันนี้แม่ชีอยากชวนลูกๆมานั่งนิ่งๆ หายใจลึกๆ แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันที่แท้จริงกันนะลูก ลูกเอ๋ย ชีวิตของเราทุกคน เหมือนคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ยาวไกล บางคนมัวแต่มองไปข้างหน้า คิดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด บางคนก็ยังไม่อาจวางเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปได้เลย พอเป็นอย่างนั้นใจก็หลงทาง เหมือนคนเดินอยู่กลางทาง แต่ไม่รู้ว่ากำลังเหยียบพื้นตรงไหน หลวงปู่ปราโมทย์ท่านสอนไว้ว่า ทางเดินที่ถูกต้อง คืออยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน รู้กายในปัจจุบัน รู้จิตในปัจจุบัน เราก็จะเห็นความจริงลูก กายในอดีตนั้นไม่มีแล้ว กายในอนาคตก็ยังไม่เกิดขึ้น จิตในอดีตก็หายไปแล้ว และจิตในอนาคตก็ยังไม่มา สิ่งเดียวที่มีอยู่จริงในขณะนี้ คือกายนี้ และจิตนี้ที่อยู่ตรงนี้ ในเดี๋ยวนี้ ลูกเคยสังเกตไหม เวลาความคิดมันพาเราไหลไป เราเผลอคิดถึงอดีตจนใจหนัก หรือจินตนาการถึงอนาคตจนใจกลัว ความคิดเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงเลย มันเป็นเพียงเงา เป็นเพียงความจำ เป็นเพียงความฝัน แต่สิ่งที่มีอยู่จริง คือความรู้สึกของกายที่กำลังนั่งอยู่ คือใจที่กำลังรู้ว่ากำลังคิด กำลังรู้ว่ากำลังรู้ นั่นแหละลูก คือทางแห่งสติ คือความรู้เนื้อรู้ตัว ที่พาเราออกจากโลกของความฝัน เข้าสู่โลกของความจริง
แม่ชีอยากให้ลูกลองมองดูชีวิตของตนเองอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรทันที แค่รู้กาย รู้ใจอยู่ในปัจจุบัน เช่นขณะที่หายใจ ให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจออก ไม่ต้องไปบังคับให้ลมหายใจยาวหรือสั้น แค่รู้เท่านั้นก็พอ เมื่อรู้เช่นนี้ใจจะเริ่มสงบโดยธรรมชาติ สติจะค่อยๆตั้งมั่น เหมือนคนถือโคมไฟอยู่ในความมืด พอแสงไฟสว่างขึ้น ความมืดก็หายไปเอง ลูกไม่ต้องตะโกนไล่ความมืด เพราะความสว่างของสติเท่านั้นที่จะขับมันออกไปได้ ลูกที่รัก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการอยู่กับปัจจุบัน แปลว่าต้องไม่คิดถึงอนาคตเลย หรือไม่สนใจอดีตเลย ไม่ใช่เลยลูก การอยู่กับปัจจุบัน หมายถึงรู้เท่าทันความคิดที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนั้น ถ้ามีความคิดถึงอนาคตเกิดขึ้น ก็รู้ว่ากำลังคิดถึงอนาคตอยู่ ถ้ามีภาพอดีตผ่านเข้ามา ก็รู้ว่ากำลังระลึกถึงอดีตอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จะคิดหรือไม่คิด แต่คือรู้ว่ากำลังคิดหรือไม่ รู้เท่าทันในขณะนั้น นั่นเองที่เรียกว่าสติที่แท้จริง
หลวงปู่ท่านเปรียบไว้ชัดเจนมากว่า กายที่ผ่านไปแล้วเป็นเพียงความจำ กายที่ยังมาไม่ถึงเป็นเพียงความคิด สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เท่านั้น คือร่างกายปัจจุบันนี้ และจิตใจปัจจุบันนี้ ถ้าใจเราหลงไปกับความจำ เราอยู่ในอดีต ถ้าใจเราหลงวาดภาพ เราอยู่ในอนาคต แต่ถ้าใจเรารู้ตื่นเบิกบานในปัจจุบัน นั่นคือทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง ลูกลองคิดดูเถอะ ตอนที่ใจเราอยู่กับความจริงในปัจจุบัน ไม่มีความทุกข์ใดเลย เพราะทุกข์เกิดขึ้นจากการแบกสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง อดีตไม่มีแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง เรากลับทุกข์เพราะภาพจำและความฝันของใจเราเอง สิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่การวิ่งหนีทุกข์ แต่คือการมองเห็นทุกอย่างรู้เท่าทัน เห็นว่ามันก็แค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม่ชีอยากให้ลูกลองสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกครั้งที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันจริงๆ ใจจะรู้สึกเบา ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะเราไม่แบกมันไว้อีกต่อไป ขณะที่ยืน ก็รู้ว่ายืน ขณะที่นั่ง ก็รู้ว่านั่ง ขณะที่พูด ก็รู้ว่าพูด ขณะที่คิด ก็รู้ว่าคิด นี่แหละลูก สมถะในชีวิตประจำวันเป็นทางสายสั้นแต่ลึก เป็นวิธีของผู้มีสติ
หลวงปู่ปราโมทย์มักกล่าวเสมอว่า ธรรมะอยู่ตรงที่รู้เนื้อรู้ตัวนี่เอง ไม่ต้องออกตามหาในป่า ไม่ต้องหนีเข้าถ้ำ อยู่บ้านก็ปฏิบัติได้ ถ้ามีสติรู้เนื้อรู้ตัว เพราะทุกอิริยาบถที่เรารู้ชัด คือการเจริญมรรค คือการเดินทางแห่งพุทธะ ลูกทั้งหลาย เมื่อฝึกสติอย่างต่อเนื่อง ใจจะตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ต่างๆ สิ่งนี้แหละ ที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ เป็นสมาธิที่เกิดจากสติ ไม่ใช่จากความเพ่ง ใจตั้งมั่นแต่ไม่แข็งตึง ผ่อนคลายแต่ไม่เผลอไหล จิตที่เป็นเช่นนี้เอง คือจิตที่พร้อมให้ปัญญาเกิด เมื่อปัญญาเกิด เราจะเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีอะไรจีรัง ถือไม่ได้ ยึดไม่ได้ นี่แหละลูก คือไตรลักษณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ แม่ชีอยากให้ลูกระลึกไว้เสมอว่า ทางแห่งธรรมไม่ได้อยู่ที่ไกลเลย มันเริ่มจากตรงที่เท้าของลูกเหยียบยืนอยู่นี่เอง ถ้ารู้ว่ากำลังหายใจก็อยู่กับพุทธะ ถ้ารู้ว่ากำลังคิดก็อยู่บนมรรค ถ้ารู้ว่ากำลังทุกข์ก็อยู่ในธรรม ไม่มีทางลัดไปถึงความหลุดพ้น นอกจากการรู้ตัวในปัจจุบัน นี่แหละ หนทางเดียวที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเดินผ่านมาแล้วทุกองค์ ลูกที่รัก การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เพียงเทคนิคเพื่อสงบใจ แต่มันคือการกลับบ้านของชีวิต คือการกลับมาสู่จุดเดียวที่เราพบความจริงได้อย่างแท้จริง เพราะความจริงอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ใดในเวลาอื่น อย่าให้ใจล่องลอยไปกับเรื่องราว อย่าให้ความคิดพาเราหลงไปในอดีตหรืออนาคตนานนัก
เพียงแค่กลับมาอยู่ตรงนี้ ในเดี๋ยวนี้ เราจะได้พบใจที่บริสุทธิ์ และเมื่อใจสะอาด สงบ รู้ชัดอยู่ในปัจจุบัน ปัญญาจะฉายแสงออกมาเอง เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านเมฆหมอก สุดท้ายนี้ แม่ชีอยากฝากลูกๆไว้ด้วยถ้อยคำง่ายๆว่า อยู่กับปัจจุบันทุกลมหายใจ คืออยู่กับพระพุทธเจ้าในใจเรา เพราะพระพุทธเจ้าทรงตื่น ทรงรู้ และทรงเบิกบานอยู่ในขณะนี้เสมอ จงอยู่กับลมหายใจ จงอยู่กับกาย จงอยู่กับใจ แล้วลูกจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องออกตามหาเลย เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลา เพียงแต่เราหลงลืมมันไปเท่านั้นเอง แม่ชีขออวยพรให้ลูกทุกคน มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีใจเย็นดุจน้ำ มีปัญญาสว่างดุจแสงทอง เดินบนเส้นทางแห่งธรรมอย่างมั่นคงและอ่อนโยน อนุโมทนาจะลูก เจริญในธรรมกันทุกคน